เจนนี่
นี่ก็เลยติดตามผอนี่ ทุกวันทุกคืนทุกเทปทุกก็ปลื้มใจนะในในครั้งหนึ่งก็ยังดีนะได้มา เจอเห็นกุพระในหีบ
ดูใน ยูทูบ นี่ขายสมบัติรุ่นไหนโดยเฉพาะ กล่องอย่างเดียวเป็นกล่องรุ่นเก่าที่ผมยังไม่เกิดเลยนะ ผมอายุหกสิบ หกสิบแปดเพิ่งจะเห็นน่ะ เป็นหีบเลยฮะ
ให้คนจนที่ไม่ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงได้เข้าถึง ถ้าเกิดว่าคนจนนี่จะไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึง บางท่านก็อยากได้แต่ไม่รู้จะไปหาที่ไหนไปเช่าที่ไหน
และสัมผัส
หาไม่ได้
พุทธคุณ ท่าน
สามวันติดเลยครับตั้งแต่มาขับวินครั้งแรกเนี่ย ทั้งรถเล็กทั้งปิกอัพทั้งรถเก๋งนะผม เจอสามวันซ้อนเลยครับ คือชนกันมั่งอะไรมั่งเนี่ย ก็ไม่มีบาดเจ็บ
แต่ไปไปทางวัดอยุธยา สวัสดีครับ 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 อันนี้คุณพี่สองสวัสดีครับ มาจากไหนคะเนี่ย โอเค เชิญข้างในนะยินดีต้อนรับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสิ่งไม่ดีอย่าได้มาเนาะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยทุกย่างก้าวเดินเมื่อมารอบอุโมงค์นี้โรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้หลุดหายไปนะคะ ให้มีร่างกายแข็งแรงนะ คุณยายมาจากไหนเนี่ยครอบครัวค่ะเชิญค่ะคุณยายไปกราบปู่ก่อนนะ คุณยายมาจากศรีสะเกษเลยนะ เอาพี่ สิ่งดีๆเข้ามาสิ่งไม่ดีอย่าได้มา นะคะถ้าไม่ไหวอย่า ขอท่านไปไว้ตรง
อืม หายากมาไม่รู้อ่ะ
คือลูกหลานอยากจะรับบารมี ลูกหลานอยากจะรับบารมีของพระองค์ท่าน ไม่ได้เป็นการลบหลู่แต่อย่างใดถ้าทุกคนอยากจะยกก็ขอให้ท่านอุทิศ เขาเรียกความเมตตาจะสำเร็จไม่สำเร็จก็อยู่ที่ปางขอจาก
นี่ก็สำเร็จแล้ว
อืมอันนั้นเขายกขึ้นคุณลุงยกไม่ขึ้นเมื่อกี้
อ๋อองค์เล็กยังไม่ได้ลองเลยครับ
อันนี้เป็นพระรูปทองคำ อันนี้ยกไม่ต้องเสียตังค์ด้วยนะ ถ้าถ้าเรายกขึ้นแค่พอยกขึ้นเหนือเหนือเหนือนั้นก็แสดงว่าคุณยกได้ละ แต่ยกขึ้นแบบสุดไม่ได้
นี่วันนี้สำเร็จ
โอ้โอ้วางตรงกระหม่อมไว้ค่ะ
อ่าสำเร็จแล้ว
ดูพี่เขาขยับได้ไหม ยกขึ้นที่อึ๊บอึ๊บ ไม่ขึ้น ไม่ขยับ อันนี้ไม่ขยับ รู้เลย ได้นี่ได้แล้วขอสุขภาพแข็งแรง เข้ามาสิ่งไม่เสียได้มา อันนี้ยกแล้วก็กดบนวางไว้บนศีรษะเรา อธิษฐานไว้หน้าสวยด้วยก็วางตรงไม่ได้มีใครสักกี่คนนะได้มีโอกาสยกนะ คุณลุงถ้าไม่ไหวองค์นั้นเนี่ยเนื้อสำริดเนี่ยน้ำหนักเจ็ดสิบกิโลครับ ลองดูว่าใครยกขึ้นเนาะ อืม แล้วองค์ทองอ่ะ ยกอธิษฐานขออ่ะอันนี้ก่อนละก่อน ครับองค์ทองเหนือศีรษะ ยินดีด้วยครับกำไรไม่มีขาดทุนนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอะไรที่ไม่ดีอย่าได้มา ให้มาแต่สิ่งดีๆครับ ครับสาธุครับ ให้เด็กๆเข้าก่อนนะลูกเด็กและคนแก่ให้เข้าก่อนนะลูก ที่เป็นผู้สูงวัยเข้ามา
คุณวันชัยครับ คุณอัมพรครับ คุณ คุณพงศ์ พรครับ
วิสัยวิสัย
คุณทิ
เห็นเป็นสอเสือตรงไหน
สิวันครับ
เดี๋ยวคุณลุงชุดเท่าไหร่ชุดห้า
อ่ามาจากที่ไหนกันบ้างครับ
อืมมาจากกรุงเทพนะฮะ
อ๋ออยู่กรุงเทพเนี่ย
มาจากบางกะปิครับ
อ๋อบางกะปิ
ครับ
ไกลเนาะ
ครับ
ครับอ่าเนี่ยวันนี้ได้มีโอกาสมาพิพิธภัณฑ์นี้ได้ยังไงครับ
อ๋อได้ดูจากเอ่อเฟซนะฮะ
อ๋อ
เฟซบุ๊ก
ของท่านผอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ดู
อ๋อแล้วตามผอมานานนี่ครับ
อ๋อสองปีแล้ว
สองปีแล้ว
ครับผม
แสดงว่าเป็น เอฟ ซี
ตั้งแต่ปีที่แล้วตอนที่วันเกิด
ที่เขาเปิดไอ้พิพิธภัณฑ์
วันเกิด
วันวันเกิดของผอฟ้า
ครับ
ครับกันยาปีที่แล้ว แล้วก็ดู
อันนี้เพิ่งมาครั้งแรกป่ะครับ
ครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สองแล้ว
ครับครับ
แล้วเป็นยังไงครับมาแล้วรู้สึกยังไง
ดีมากครับ จิตใจอะไรสุขภาพอะไรดีเยอะเลย
ครับแล้วได้เข้าไปกราบขอพรสมเด็จท่านไหมครับ
เข้าแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
เข้า
แล้วมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับ สมเด็จท่านไหมครับลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อืม
คือ ยังไงคือตั้งแต่ คือคือรู้ว่าสมเด็จเนี่ยนะคือดี ทีนี้ว่าตอนนั้นที่เพิ่งเปิดมาผมก็มา ช่วยร่วมบุญด้วย
อืม
ครับคือสามร้อยองค์
อืม
อืม
สามร้อยองค์ก็หกหมื่นบาท
โอ้โหเยี่ยมเลยครับ
ครับ ครับครับ
ครับ ผมผมก็แบ่งเพื่อนนิดหน่อย
อ๋อครับ
ครับครับ
อืมนะ
อ๋อขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็
โอเค
ครับครับ ใช่ใช่อยู่ด้วย
อ๋ออยู่ในกลุ่ม
สันติ
ชื่อชื่อชื่อสันติครับ
ไลน์ด้วย
จาตุรันตบุตร
อ๋อ
ครับครับ
ครับ
ไม่แน่ใจนะ
ไม่ไม่
น่าจะใช่เนาะ
เออเออเออ
อืม
ครับครับ
อืมขอบคุณครับอ๋อแล้วก็อ่าได้เจอผอแล้วใช่ไหมครับ
เจอแล้ว
ผมเจอเจอ
อ๋อแล้วเป็น
เจอแล้ว
เจอประจำดีครับ
ไงบ้างครับท่านเป็นยังไงบ้าง
ท่าน
ใจดีไหมครับ
มีบุญมีบุญสูง
ใจดี
<laughs> มีบุญสูง
ครับ
ครับโอเค
โอเค
ครับครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากพี่
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับอ่ามาจากไหนครับเนี่ย
ครับผม อยู่ลำลูกกาคลองสี่
อ๋อใกล้ๆ
พอดีดูใน YouTube อยู่อะไร
ครับ
เห็นมาหลายครั้งแล้ว
ครับผม
หลายครั้งแล้วว่าเออของผอฟ้าเขาโอ้โหอย่างคลังสมบัติของสมเด็จพระจารย์โต
ครับ
เราไม่ได้เล่นพระหรืออะไรนะแต่ว่าเป็นคนชอบ
ฮะ ชอบอยู่แล้วใช่ไหม
ชอบดูก็ไม่เป็นแต่ชอบ
อ่าฮะ
ชอบ เห็นบอกว่าผอ ดูใน YouTube แล้วโอ้โห นี่คลังสมบัติ
ครับ
รุ่นไหนโดยเฉพาะ กล่องอย่างเดียวเป็นกล่องรุ่นเก่าที่ผมยังไม่เกิดเลยเนี่ย
ใช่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 ครับ
ผมอายุหกสิบ
กล่องเหล็กรุ่นเก่า
หกสิบแปดเพิ่งจะเห็นเนี่ย
ครับ
หีบเป็นหีบ
เป็นหีบเป็นหีบ
เป็นหีบเลยฮะเป็นหีบ
เป็นร้อยปีครับ
นะ
<laughs>
ผมหกสิบแปดปีเพิ่งจะเห็นเนี่ย
ครับ
<laughs> เยอะมาก
แล้วอันนี้มาครั้งแรกใช่ไหมครับ
ดีดีจากครั้งแรกครับ
อืม
ดีใจมากที่ได้มา
พอก้าวเข้ามาแล้วมีความรู้สึกไงบ้างครับ
แล้ว
โอ้โห มันเหมือนกับมหัศจรรย์มาก ว่าไม่เคยเจอที่ไหนที่มี แบบนี้เลย
อืม
เยอะมาก
ครับ
ไปเจอแบบนักสะสมแต่ว่าไม่มากที่อย่างนี้นะ
ไม่เยอะขนาดนี้ใช่ไหม
ไม่เยอะขนาดนี้ เห็นแล้วก็ ดูแล้วว่า โอ้โหคงจะเก็บไว้นานมาก
ครับประมาณนั้นครับเป็นร้อยร้อยปี
โอ้โหเป็นเป็น
<laughs>
เป็น คลังสมบัติเลยอะคลังสมบัติของ
ทางสมบัติ
สมเด็จโตเลยอะ
ครับ
เยอะมาก <laughs> เพิ่งเคยเห็น
อื ม แล้วได้ได้เข้าไปกราบสมเด็จ องค์
กราบแล้วกราบกราบท่านแล้ว
อืมได้ขอพรแล้วใช่ไหมครับ
ขอพรแล้วครับ
อืม
ผมก็มีมีมีก็พอมันเก็บเก็บเก็บเอาไว้แต่ว่า เราไม่ใช่นักเล่นเราก็ดูไม่เป็นก็ได้มาก็เก็บได้มาก็เก็บ
อืม แล้วมีเรื่องปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นกับตัวเองไหมครับเกี่ยวกับสมเด็จท่าน
ใช่ไหม ยังไม่มี
อ๋อ
ยังไม่มีขอให้ครั้งนี้ครั้ง
ครับ
มีปาฏิหาริย์ที่เรา
ขอพรไว้
สมไว้ขอพรไว้
อ๋อ ได้ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากคร
ครัั
บ
บ
ครับ
ชื่อนายสมเด็จทัศศรี
ครับผม
อายุเจ็ดสิบสาม
สุวรรณาทัศศรีค่ะ
ครับผมมาจากจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
อ๋อกรุงเทพนี่เลยใช่ไหมครับแล้วมานี่รู้ข่าวยังไงดูจากเฟซ
จ้ะ
ดู
พ่อเด็กดูเมื่อคืนเห็นในจากในโทรศัพท์
ดูเมื่อคืน
อ๋อว่าวันนี้เปิดด้วยใช่ไหม
จ้า
ครับ
ครับก็เลยมา
จ้า
แล้วพอมาถึงพิพิธภัณฑ์นี้รู้สึกไงบ้าง
โอ้ มีบุญนะที่ได้มาที่เนี่ยที่ได้มาเห็นได้ไม่ไม่เคยมาเลย
ใช่ไหม อืม
ไม่เคยมา
แล้วพอมานี่แล้วรู้สึกยังไงบ้างกับ คำว่าพระแท้หรือว่าอะไร
มันยังไงอะ หาของแท้หาไม่ได้จากที่นี่แล้ว
นะ
จ้ะ
ต้องหาที่นี่จากมาที่นี่ต้องหาของแท้จากได้ที่นี่เท่านั้นเอง
จ้ะ ใช่ใช่ใช่
มั่นใจ
มั่นใจเลยลูก
ครับผม แล้วเดี๋ยวไงขอพรหรือยังเดี๋ยวขอพรเดี๋ยวจะพาไป
ขอขอพรอะไรจ้ะ
ขอพรแล้วค่ะ
เอาขอพรแล้วใช่ไหมฮะ
ขอพรหลวงปู่แล้ว
ขอปูแล้วนะครับผม
จ้ะ
ก็ตั้งแต่สมัยตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้ว
อืม
เที่ยววัดระฆัง วัดระฆังบางขุนพรหม แล้วก็อะไรอยุธยาไอ้ท่าเรือ
อืม
นี่ไปมาหมดนะ
ไปหมด
พอสมัยทุตาก็อยู่นี่อยู่โรงพยาบาลศิริราช
ครับ
เราจะแวะไปเที่ยวเลย
อืม
ตอนนี้ก็ได้มาชมก็เก็บสะสมให้ลูกหลาน
เก็บสะสมไว้ให้ลูกให้หลาน
อ๋อเก็บอ๋อดี
เยอะเลยที่บ้านไม่ว่าจะเป็นของใหม่ของเก่า
อาต้องมีเยอะแน่เลย
ใช่ไหม
ของเก่าๆเนี่ย
ของเก่าพวกเหรียญพวกอะไรตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะจะเก่าหรือจะใหม่หรือเขาจะนิยมหรือไม่นิยม ถ้าไปตามวัดต่างๆที่พ่อเด็กไป
ครับ
อันนี้ก็จะเก็บกันไว้
ก็จะเก็บกันไว้นะ
เก็บไว้เช่า
จะ
ฮะ
ไว้เนาะเช่า
ใช่ ดีใจอ่ะมียังยังมีบุญได้ได้มากราบได้มากราบหลวงปู่ได้มาเจอ
นี่
ครับ
ของแท้
แท้แน่นอน
ที่
จ้ะเพราะ
ครับ
ที่บางขุนพรหมก็ไปไปนั่งสมาธิเรื่อยนี่บ่อน้ำมนต์
เราดูดูดูพระไม่เป็นดูไม่ออกอะ แต่ชอบสะสมพ่อเด็กชอบสะสม
ใช่ เพราะยังไงก็แน่นอนครับพุทธคุณครับผม
จ้ะ
ครับ
มวลสาร
จ้ะ
ครับผม อืม
เคยเห็นเนื้อดินแบบนอกพิมพ์ไหมคะระฆังวัดระฆังของสมเด็จวัดระฆังอะนะแต่ไม่ได้เป็นทรง องค์แบบเป็นเนื้อสมเด็จเงี้ยเป็นเนื้อดินที่นอกพิมพ์มาลูก
เป็นเป็นเนื้อดินเนื้อดินเผา
เนื้อดินเผาแดง
ครับ
นี่แกได้มาตั้งแต่สมัยตอน
สมัยรุ่นรุ่น
รุ่นรุ่นเด็กๆตอนเด็กวัยรุ่นยังไม่วัยรุ่นดีเท่าไหร่
สมัยสิบ
ป้ามป่าให้เนาะ
สมัยสิบห้า
ยังอยู่อะแต่บิน
แล้วก็
สิบหก
เป็นเนื้อดินเผา
จริงๆแล้วก็คือคุณลุงป้าก็คือศรัทธากับหลวงปู่โตอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ค่ะใช่ลูกใช่
เลยใช่ไหมครับ อืมดีแล้วว่าดีใจนะปลื้มปิติได้มาที่นี่
เจ้านี่เห็นในโทรศัพท์แล้วพ่อเด็กก็บอกว่าตอนเช้าไปใส่บาตรวันแม่เสร็จ
ครับ
ก็เลยเข้าไปบ้านไปถวายน้ำชงน้ำชาที่บ้านเพราะลุงแกจะปฏิบัติแกแกอยู่แล้วไงทำเสร็จแล้วก็
ครับ อืม
ออกมาเนี่ย
อืม
ดีใจอ่ะพูดง่ายๆได้มา
ดีใจใช่ไหม
เจอ
ผอฟ้าด้วย
ใช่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 
นะฮะแล้วเป็นไงครับเจอผอฟ้า ใจดี
ใจดีเพราะว่านานแล้วนะที่เราดูข่าวอะนะพี่
ตอนตอนออกทีวีอ่ะ
ที่เปิดหีบที่ออก
ออกทีวี
อ่าอ่าฮะ
ทีวีอะ
อ่ะ
ครับผม
นั่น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 ติดตามมาตั้งแต่นั้นพอพ่อเด็กเห็นก็โอ้โหเรียกมาดูตอนประมาณสามทุ่มหรือสี่ทุ่มเนาะ
อ่าฮะประมาณนั้น
จ้ะนะประมาณนั้นนะจ๊ะ
ครับผม
มาจาก
ของเด็ก
มหาลัยธรรมศาสตร์โอ้โห
มีความรู้สึกไงบ้าง
ประทับใจครับ
รู้สึกว่าตื่นเต้นไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะ
อืม
เป็นครั้งแรก
แล้วพี่เป็นไงบ้าง
โอเคครับ มาเที่ยวสอง
ก็
อ๋อ
มาเที่ยวสองเที่ยวนี้มารับพระด้วยครับ ใช่ครับใช่มีความศรัทธามาก ประสบการณ์โหมีเยอะเหมือนกันครับ เรื่องแคล้วคลาดเรื่องรถราเนี่ยครับอืมเวลาขับรถขับรารับส่งนักส่งนักศึกษาเงี้ยจากอุบัติเหตุอุบัติเหตุอะไรเงี้ยเราก็
ปลอด
จากหนักเป็นเบา
ปลอดภัยทุก
ปลอดภัยดีครับ
ตอนนี้ยังไม่มีเราจะจะก็กะจะมาดูมาเช่าตามแผงพระแผงอะไรก็ไม่กล้าเช่ากลัวไม่ไม่เป็นของแท้อะไรเงี้ย
โอ้ครับผม
ก็ เชื่อมั่นนะเพราะเขาออกใน YouTube อยู่อะ
แล้วเห็น
ให้ให้คนให้คนที่จนที่ไม่ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงได้เข้าถึง
หยิบจับได้
ใช่ครับตรงนี้ครับอืม
หยิบจับสัมผัสได้
ถ้าเกิดว่าคนจนนี่จะไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงตรงจุดจุดนี้เลยนะ
เขา ปล่อยให้ประชาชนราคาไม่แพ่ง
ใช ใช่ใช่ใช่ได้เข้ามาถึงได้เข้ามา
ก็ บาง บางท่านก็อยากได้แต่ไม่รู้จะไปหาที่ไหนไปเช่าที่ไหน
ได้สัมผัส ไอ้เนี่ยพุทธคุณของท่าน
หาไม่ได้ ก็รู้สึก
ทักทายกันแล้วครับทัก
<laughs>
มีมีความรู้สึกไงบ้างกับ
ทายกัน
ก็รู้สึกว่าดีใจ
ก็
ส่วนตัว
อะ
ดีดีใจครับ
ส่วนตัว
อืม
ท่านดุไหม
ไม่นะครับเป็นกันเองดีมากเลยครับ
ผมสามวันติดเลยครับตั้งแต่มาขับวินครั้งแรกเนี่ย
อ่า
ทั้งปิ๊กทั้งปิกอัพทั้งรถเก๋งนะผม เจอสามวันซ้อนเลยครับ
เจอนี่เจอยังไง
คือชนกันมั่งอะไรมั่งเนี่ย
อืม
แล้วก็ไม่มีบาดเจ็บครับ
แล้วพี่พี่ชนกับเขาด้วยไหม
ชนนะครับตัวผมเองเลยที่ชน
แต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
พี่ห้อยอะไรอยู่ถึง ห้อยห้อยปู่ไหม
วันนั้นผม นึกถึงท่านนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าผมมีของผมอยู่แล้วแต่วันนั้นไม่ได้เอามา
อ๋อ ครับ
สามวันติดเลยครับอันนี้เรื่องจริงเลย
แถวคาดเนาะ
แคล้วคลาดครับ
แล้วเจอผอวันนี้เป็นไงบ้าง
รู้สึกยินดีครับท่านเป็นคนน่ารักมากครับเป็นคนอุปนิสัยดี
แล้วเข้ามาสถานที่นี้มีความรู้สึกไงบ้าง
มัน มันรู้สึก อบอุ่นเยือกเย็นยังไงไม่รู้ครับบอกไม่ถูก มัน ครับดีครับ
แล้วมาแล้วจะกลับเลยเหรอ
ดีมาทำงาน
อ๋อทำงานด้วยนะดีใจด้วยนะกำไรไม่มีขาดทุน อ่าแล้วก็พกพาท่านเพื่อพิสูจน์พุทธคุณเราเนาะ อ่าเราก็จะมีความเป็นมงคลเข้ามาในชีวิตนะกำไรไม่มีขาดทุน อันนี้เป็นสมาชิกเน็ตหรือวินด้วยสาธุครับเยอะๆเช่นกันนะคะขอให้
ขอให้ สุขภาพแข็งแรง เป็นต้นไม้ใหญ่
สาธุค่ะ ขอให้เป็นเช่นนั้นอยากจะให้พุทธพระพุทธศาสนาของเรามีความเจริญรุ่งเรืองนะไม่อยากให้ใครมาทำลายพระพุทธ